เอามานะ
มาจ้ะพี่น้อง
จับปีกไก่มา
กินข้าวปุ้นจะน้องเฮ็ดไปงานไปวันเกิดอยู่วัดจ้ะคอยกับบุญปากคอยบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้พี่น้องเขาเฮ็ดกันกิน
อ๋อที่สู้กินได้บาทเนี่ยแม่ เป็นยังไงเข้าไปแล้วย่ำกินแล้ว จบเรียบร้อยคืนเรียบร้อยจ้ะ ทิชชู่คืนแล้ว
แซ่บจ้ะพี่น้องมาเด้อจ้ะสุขุทุกคน
คืนเรียบร้อยแล้วเบิ่ง มันย่ำคืนแล้ว
ไปวัดไปเพนจ้ะ
คุณมาทิชชู่แบบอะไรแล้วมึนเลย
แซ่บ รอก่อน
หนูอยากเข้ากล้องด้วยครับหนูมาเข้ากล้องหนูเข้ากล้องด้วยครับ
แซ่บ รอก่อนครับ ผักคะหึ่นนะขม
โดนมันแก่ คือมันแก่ผม
ให้มาช่วยแม่นี่มาอยู่ห้องพี่สะ
ไม่ใช่มาเลย
ได้พี่ไปช่วยไหม
มีน้ำแข็งตัวน้ำแข็ง ไม่ใช่บอกมันแข็ง
มีน้ำอารมณ์น้ำ กินข้าวอยู่วัดแหละมันกินบ่แล้วพี่น้องเกรงใจพระจ้ะ
ตามมันง่ายมาก
ก็เลยกลับมากินอยู่บ้าน
ใส่ส่งช้างไม่ต้องใส่สุดส่งกีฬาซ้อนมันก็บอกเย็นแล้ว
โอ้ยสองคูณสามคูณตั้งแต่
ไม่ใช่บุเย็นนี่อาไปเปลี่ยนหรอก ใส่แต่ส่งช้าง อันนี้
เนี่ย
มันก็เย็นแล้วมันบาดกัน ส่งกีฬาบาด
เรื่องคน เห็นโมะแล้ว
ใส่สามชั้น
เราเคยได้มาช่วงใจส่งไลน์ค่ะเขาว่าอย่างคนเห็นโมะแล้ว
ไม่ใช่บุเย็นนี่
ยังคนเห็นโมะปะยาย แต่อินว่าไม่ลูกค้ามาหาแต่อีน้องคนลาว รถสีแดง
เขาก็เห็นมันเหมือนกัน ไม่อยู่กับหัวอยู่
อยู่กับแม่ยากับลูก ไปวาดลูกค้ามา ตาเบา ข้ามาสระผม แซ่บจ้ะทุกคน กินอย่างกระแซบข่อยพี่น้องเอ้ยไปแต่ปอนอย่างลงปากอยากหวานต่อยต่อยต่อยลง ไม่ใช่บุมีโรคมีภัยเดี๋ยวขอกินอย่างกระแซบจ้ะ
ไม่ไม่ดังยัง
ฮะ
ไม่ไม่ดัง
ฮะ
ไม่ไม่ดัง
ฮะ ไม่หยัง
ไม่ไม่ดัง
ไม่ใช่เนี่ย ยังมาว่าผู้ใดเอาใหม่มาแย่ดังเล่าจ้ะพี่น้อง <laughs> เฮ้ยนี่ไผมาแย่ แซ่บพี่น้องอะ เบิร์ดถ้วยบ่อิ่มเขาสิไปเพิ่มอีกก่อนจ้ะ ลำล่าผ้าจ้ะมื้อนี้ป้าทัชกินแซ่บกินนัวบ้านสวนผักหวานกินแซ่บกินนัวจ้า แม่บ้านนอนสลบสลายอยู่ทางพี่จ้ะ อ่ะลำล่าผ้าจ้ะกราบสวัสดีจ้ะพี่น้อง